หนึ่งใช่ไหมหนึ่งบวกกับอ่ะ
หนึ่ง สอง
อ่ะเท่าไหร่
เป็นเท่ากับ สาม
เพราะว่า
เพราะว่า
เอาหนึ่งมันได้ใจใช่ไหม ชูขึ้นมากี่นิ้ว
สองนิ้ว
หนึ่งแล้วไป สองสามอ่าโอเคสามบาทเลยใช่ไหม
สองสาม
แล้วบวกอีกสองเท่าไหร่ นับสิ
บ
เอาสามไว้ในใจ
ใจ
ชูขึ้นมากี่นิ้ว
นับ
เลขอะไร
สองนิ้วต่อจากสามก็เป็นสี่ห้า
อ่า โอเค อ่ะบวกอีกห้าบาท อ่ะบวกสิบบาทเดี๋ยวบวกสิบบาทใช่ไหม อ่ะนับสิ
เอา ห้าได้ใจ
อันนี้เท่าไหร่ อ่า
นับ
ชูเข้ามากี่นิ้ว นี่เลขอะไร
ห้านิ้ว
ห้ากี่เหรียญ สองข้างก็สิบเหรียญต้องโชว์สองข้างดิเนี่ยหนึ่งเหรียญห้าหนึ่งห้าก็เป็นสิบใช่ไหมอ่ะห้าละไป
หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อ่าสิบห้าบาทแล้วบวกอีกสิบบาทอีก
บวกสิบ
เอาไง ไงต่อนับเอาเอาเอาที่เหรียญเนี่ยที่เหรียญไงนับไงต่อสิบห้าไงต่อ
นี่ สิบห้า เอาสิบได้ใจ ใช่ไหม
เอาสิบห้านี่นับเป็นสิบห้าแล้วสิบห้า
เอาสิบห้ามาได้ใจ
ชูขึ้นมากี่นิ้ว
สิบนิ้ว
นี่สิบนิ้วใช่ไหมอ่ะแล้วต่อสิบแล้วเป็น
สิบอะไรนะ
ไม่ใช่สิบห้าใช่ไหมเนี่ยสิบห้าใช่ไหม
สิบห้า เราจะสิบห้าก็เป็น
สิบหก
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแล้วอ่ะยี่สิบห้าแล้วมีอีกเหรียญนึงอีก เอายี่สิบห้าไว้ในใจอีก
เอา
ชูขึ้นมาอีกสิบนิ้ว
ยี่สิบห้า สิบนิ้ว
ยี่สิบห้าแล้วเป็น ยี่สิบ
ยี่สิบหก
หก
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
สามสิบ
สามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้า
สามสิบห้ามีไหมเป็ดเท่าไหร่
มี เป็ด
สามสิบห้ามีเลขอะไรบ้างมีเลขอะไร มีเลขสามอยู่หลัก
สามกับห้า
มีสามอยู่หลักสาม
สามห้า
สามอยู่หลักอะไร
หลักสิบ
อ๋อหลักสิบเป็นสามสิบห้าใช่ไหมโอเคขีดได้
ห้าเป็นหลักหน่วย
ห้าเป็นหลักหน่วยอ๋อห้าเป็นหลักหน่วยใช่ไหมนี้
เป็ดขนยางดูน่ารักจัง
ตรงไหมไม่ตรงนะน่ะอืม โอเคเสร็จแล้วไหน
ระบายสี
ซีเสร็จยัง เสร็จแล้วครับกลับบ้าน
ระบายสี ด้วย